อันนี้คือตลับเมตรมีอาการฝืดมาก วันนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาไปดูกันเลยครับ เกิดอะไรขึ้น แกนข้างในตัวนี้หัก คือตัวเนี้ย มันเคยซ่อมมาหนึ่งครั้ง กดว่าตัวนี้ ต้อง ไขตัวนี้กลับเข้าไป ตัวนี้ เดี๋ยวตอนนี้ถอดออกมาดูก่อน นี่ครับมันอยู่ตรงนี้ นี่นะ นี่ครับตัวนี้มันฉีกออก หาพุกตัวใหม่มา ทำก็ได้นะ ฉะนั้นผมก็จะตัด ตรงนี้นะครับ ตัดข้อนี้ออก ครับแล้วก็ไปวัดขนาดก็จะออกมา ความสูงที่เท่ากัน แต่จะได้ ส่วนข้างล่างนี้ เพิ่มความแข็งแรงมานะ อันตัวนี้เราก็จะถอดตัวนี้ออก มาใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ต้องมาเปลี่ยน สกรูตัวนี้ออกด้วยนะ เพื่อความแข็งแรง จะถอดตัวนี้ออกไปแล้วก็ใส่ตัวใหม่ ซึ่ง มีความยาว กว่า เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก็จะมีความยาวขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัว เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ เนี่ยได้ตัวใหม่เข้ามา นี่ครับหันด้าน อันนี้มาดูด้านนี้ก็สาย เทปนะครับก็ให้ลง ใส่กลับคืนเข้าไป ให้ลงให้ลงล็อกตรงนี้นะ อันนี้ก็มาดู ตำแหน่ง ที่มันจะมีรอยบากอยู่ตรงนี้นะให้ ปลายของเทปเนี่ย เข้าไปข้างใน มองทะลุช่องนี้ นี่นะพอเข้าช่องไปแบบนี้ปุ๊บ ก็เอา และสำหรับ เทปที่ไม่ดึงกลับนะครับ ถ้าดึงกลับแรงน้อย ถอดฝาออกมา แล้วนะครับ ก็ให้เราไขลาน เหมือนไขลานสปริงตรงนี้ครับเอา คีมจับเข้าไปตรงกลางอย่างนี้ครับเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ แล้วเราก็ไข ตัวนี้ให้หมุน หมุนไปอย่างนี้ เพื่อให้เกิดแรงดึงกลับ แล้วค่อยใส่กลับคืนนะครับ ครับเมื่อได้ตำแหน่ง หรือได้ แรงลานพอสมควรนะครับก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไป จะเห็นตรงกลางเนี่ย เราก็ใส่เข้าไปในตำแหน่ง เรามาดูด้านบน จากนั้นเราก็จะใส่ฝาครอบกลับไปนะครับ ก่อนจะใส่ฝาครอบนะครับต้องใส่ชิ้นนี้เข้าไปด้วย ตัวที่จะล็อกสาย แล้วก็เอาฝาครอบใส่เข้าไป นะครับ ก็จะเข้าไปตรงตำแหน่งก็จะสนิทพอดีพอดี ตอนนี้เราใส่ฝาครอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็มาเช็คดูการดึงกลับ นี่ครับ โอเค ตอนนี้ เราก็จะประกอบ กลับเข้าไป ดูตัวนี้ด้วยใช้ กาวร้อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ